Wild Fever.
สวัสดีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับกับทีมงานออนไลน์นะครับ วันนี้มายิงปลาเหมือนเดิมนะครับผมบ่อเดิมนะครับผมแต่ว่าเปลี่ยนมุมนะครับผมคราวที่แล้วเราไป มุมนู้นนะครับผมแต่คราวนี้เรามามุมนี้นะครับผม ก็จะหา ปลานิลปลาช่อนนะครับผมนะฮะว่าจะได้ไหมนะครับผม ก็เห็นป๋าอ๊อตบอกว่ามีปลาช่อนด้วยนะครับผมก็จะหาปลาช่อนดู นะครับ ก็เช่นเคยครับ นะฮะ บ่อป๋าอ๊อตด้วยนะครับ ปีหน้าจะเปิดเป็นอ่าบ่อตกปลานะครับผม นะฮะเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้แล้วนะครับผม มีอะไรก็โทรมาถามแกได้นะครับผมนะฮะ ก็ ไปครับเดี๋ยวเราลองไปดำกันดูว่าเราจะได้ปลาช่อนหรือปลานิลหรือปลาอะไรนะครับผมนะฮะเรา แต่บ่อบ่อบ่อนี้เนี่ยน้ำมันจะใสตรงขอบขอบบ่อนะครับผมถ้าลงไปลึกแล้วมันจะเริ่มลึกแล้วก็น้ำมันก็จะเริ่มขุ่น นะครับผมต้อง ใช้อ่าถังออกซิเจนวันนี้เราจะเล่นถังออกสักถังหนึ่งนะครับผมนะถังเล็กนะครับผมนะได้สักประมาณสักสามสิบนาทีสี่สิบนาทีนะครับผม นะเพราะเล่นถัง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 ใหญ่ไม่ได้นะครับเหนื่อยน้ำลึกนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรา ลองไปกันดู วันนี้ สุดซอยครับผม โอเค ครับ ก็ สาหร่ายก็เยอะเหมือนเดิมแต่น้ำก็ยังใสอยู่นะครับผม ครับก็กระเดิบกระเดิบไปครับเรื่อยๆ จะมีปลาอะไรผ่านมาบ้างเนาะก็ยังหาอยู่นะครับผม มองซ้ายมองขวา มาแล้วครับมาแล้วครับ เจอปลาหมอครับผม เอ้วันนี้ ปลาหมอเข้าตัวแรก ครับ ก็ไซส์ก็โอเคครับผมนะฮะไซส์ก็พอใช้ได้ครับ โอเคครับมาดูตัวที่สอง จริงๆแล้วได้ประมาณเจ็ดตัวนะครับผมแต่ว่าแบตเตอรี่หมดก่อนนะครับเลยถ่ายให้ดู ถ่ายให้ทุกท่านดูไม่ไม่ครบนะครับผม ก็จะเอาเลือกแต่ช็อตสวยๆมานะครับผม มาแล้วครับ ลอยน้ำอยู่เลยครับ เจอเขาให้ ปลาหมออีกแล้วครับ วันนี้ปลาหมอเยอะจริงๆเยอะจริงๆเลยครับ อืมแต่ก็ยังได้ไซส์อยู่นะครับผม ยังมีไซส์อยู่ ครับเนี่ยครับ ได้มาสามตัวก่อน นะครับผมแล้วก็ขึ้นมาพักแป๊บหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็ยังสงสัยอยู่นะครับผมว่าทำไมวันนี้ปลาหมอเยอะมากนะครับผม ไซส์ก็โอเคนะครับใช้ได้ ไปกันต่อครับนะฮะ ยังไงก็ต้องหาไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อย มาต่อมาต่อ อืมบ่อป๋าน้ำใสมากครับ เจอแล้วครับ อืมช็อตนี้ ก็ปลาหมออีกนะครับ เป็นหมอไทยนะครับผมเป็นหมอไทยนะครับเป็นปลาหมอไทยนะครับผมนะฮะ ช็อตนี้เห็นปลาดุกแวบๆนะครับผมยิงไม่ทัน ไซส์กำลังสวยเลย มาแล้วครับ มาแล้วครับ โดนครับ ก็ปลาหมออีกครับวันนี้กินปลาหมอครับผมนะฮะ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ครับผมก็วันนี้ก็ เจออ่า ดงปลาเข็งนะครับผมได้แต่ปลาเข็งนะ ปลา นิลปลาช่อนไม่รู้ไปไหนหมดนะครับผมสงสัยต้องกลับที่เดิมแต่ก็กินได้นะครับปลาเข็งก็อร่อยดีนะครับผม อ่า ฉู่ฉี่ก็อร่อยนะแล้วก็ ย่างเกลือก็อร่อยนะปลาเข็งนี่ใช้ได้เลย นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์เยอะๆนะครับผมนะฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมนะผม ก็ใครที่อยากจะมา ยิงปลาสนุกๆนะครับผม อ่าก็มาได้เชิญได้นะครับผมอ่าบ่อป๋าอ๊อดนะครับผมจังหวัดพังงานะ ก็ป๋าก็จะจะทำ บ่อยิงก็น่าจะเป็นมกมกราปีหน้านะครับผมนะฮะ ก็จะมีปลาหลากหลายเลยเราทีนี้เราก็จะไม่ได้มาแล้วเพราะว่า อ่าเขาทำเป็นกิจลักษณะแล้วนะครับผมถ้ามาก็ต้องขออนุญาตขออนุญาตป๋านะครับผมแล้วก็ ทำลงทะเบียนอะไรให้ถูกต้องนะครับผมแต่วันนี้ป๋าอนุญาตให้ผมเข้ามายิงได้นะครับผม นะฝากบ่อป๋าอ๊อดไว้ด้วยนะครับผมนะจังหวัดพังงาป๋าอ๊อดผาตะวันนะครับผมนะผมโอเคครับ คลิปหน้า เราไปจะไปยิงปลาที่ไหนกันนั้น บทติดตามชมคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สุดซอยครับผม โอเค
Rival Fever.